ที่ทันข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในผมในช่วงเที่ยงของวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงวันนี้ โซเชียลเดือดแฟนบอลไทยสับแหลกยกเวียดนามก้าวข้ามไทยไปเป็นที่เรียบร้อย โดยงานนี้ทางโซเชียลสนั่นเลยเมื่อทางแฟนบอลชาวไทยสับแหลกหลังเวียดนามจ่อทะลุเข้าสู่รอบ2ทีมสุดท้ายคัดบอลโลกชี้เป้าสมาคมฟุตบอลไทยจะรับผิดชอบอะไรบ้างเผยและก็บอกว่าจะก้าวข้ามอาเซียนที่ไหนได้นั้นถอยหลังลงคลองยกเวียดนามก้าวข้ามไทยไปแล้วจริงๆส่วนทางกับบอลไทยที่กำลังตกต่ำทุกวันนะฮะพร้อมชูวลีเด็ดในตำนานใครไม่อายผมอายสู่ยุคปี 2021 นี้ โดยสืบเนื่องจากทางฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ 2 กลุ่ม G เมื่อคืนวันศุกร์ที่ 11 มิถุนายนที่ผ่านมาโดยทัพดาวทองทีมชาติเวียดนามเฉือนชนะมาเลเซียไป 2-1 ทำให้พวกเขามีโอกาสสูงที่จะเข้ารอบ 3 หรือ 12 ทีมสุดท้ายโดยจะไปชิงแชมป์กลุ่ม G กับทาง UAE ที่ถล่มทางอินโดนีเซียมาหมาดๆไป 5-0 โดยปัจจุบันทีมชาติเวียดนามนั้นรั้งจ่าฝูงของกลุ่มมีทั้งหมด 17 แต้มจากทั้งหมด 7 นัดเตรียมพบกับทางทีมชาติ UAE รองจ่าฝูงที่มี 15 แต้มในวันที่ 15 มิถุนายนนี้โดยทัพดาวทองขอเพียงแค่ผลเสมอพวกเขาจะสร้างประวัติศาสตร์ผ่านเข้าสู่รอบ 2 ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มทันที โดยล่าสุดทางแฟนบอลชาวไทยได้ออกมาแสดงความคิดเห็นบนโลกโซเชียลกันอย่างล้นหลามเลยนะฮะถึงการที่ทางเวียดนามนั้นทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมคัดบอลโลกในครั้งนี้สวนทางกับทีมชาติไทยที่ต้องร่วงตกรอบไปก่อนหน้านี้แถมต้องมาลุ้นเกมสุดท้ายห้ามแพ้มาเลเซียเพื่อจะคว้าสิทธิ์เล่นรอบคัดเลือกเอเชียนคัพ โดยคอมเมนต์ส่วนใหญ่เน้นไปที่ความรับผิดชอบของทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยกับผลงานที่เกิดขึ้นมาว่าเป็นไปได้อย่างไรขณะเดียวกันบางรายนั้นยังยอมรับมาว่าฟุตบอลไทยกำลังเข้าสู่ยุคตกต่ำแต่เวียดนามนั้นกำลังอยู่ในช่วงรุ่งโรจน์เพราะมีการจัดการที่ดีของสมาคมฟุตบอลเวียดนามเองด้วยนอกจากนี้ยังมีการเปรียบเทียบด้วยว่าอินโดนีเซียครบ8นัดมีแค่แต้มเดียวแต่แต้มเดียวที่ได้ดันมาจากการเจอกับทางทีมชาติไทยซึ่งแฟนบอลบางรายยังรับไม่ได้กับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นอีกทั้งหากเกมกับทางมาเลเซียไม่ชนะยังมีการพูดกันอีกมาว่าจะมีใครบ้างที่ต้องรับผิดชอบกับสิ่งที่เกิดขึ้นในครั้งนี้โดยเรามาดูคอมเมนต์แฟนบอลชาวไทยกันดีกว่านะผมหลังจากรู้ผลว่าทางเวียดนามนั้นเอาชนะทีมชาติมาเลเซียมาได้ 2-1 นัดเมื่อคืนนี้และก็เตรียมเข้าสู่รอบคัดเลือกคัดบอลโลกในครั้งนี้กันอีกด้วยนะครับโดยคอมเมนต์ที่ 1 ก็ได้บอกว่าใครไม่อายผมอายครับ คอมเมนต์ต่อมานะฮะก็ได้บอกว่าดูจากทรงไทยไม่น่ารอดนะเอเชียมีโอกาสแห้วสูงคงต้องไปเริ่มกันใหม่ที่อาเซียนไทยลีกที่ได้ไปเอเชียได้นักเตะต่างชาติแบกทีมทั้งนั้นเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับเล่นแนว pressing แต่วิ่งไม่ค่อยไหว คอมเมนต์ต่อมาครับทีมไทยแพ้ตั้งแต่อุ่นเครื่องยันแข่งจริง อุ่นก็แพ้ พอเข้าใจว่าลองทีม แต่พอแข่งจริงก็ยังแพ้ กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ง่าย ก่อนแข่งเห็นชื่อทีมในกลุ่มความหวังเข้ารอบเริ่มมาแล้ว แต่พอเอาเข้าจริง ผิดหวังมากเลย คอมเมนต์ต่อมา เราจะยอมงอมืองอเท้าอยู่กันอย่างนี้หรอครับ ผมก็อยากจะถามหัวใจคนไทยเหมือนกัน จะอยู่กันแบบนี้จริงเหรอ แชมป์ซูซูกิครับ แชมป์ซีเกมแค่นี้เหรอ คอมเมนต์ต่อมาครับเห็นแต้มในตารางคะแนนน่าตกใจ ไทยนั้นเราห่างเวียดนามมาก ทำยังไงดี เวียดนามไปไกลแล้ว 12 ทีมสุดท้ายเราเคยไปมาแล้ว เราก็น่าจะได้ไปต่อทุกครั้ง แม้ไม่ได้เข้ารอบสุดท้ายบอลโลก แต่นี่ต้องมาลุ้นเพื่อจะไปเตะเอเชียนคัพอีกครั้ง หนักมากนะฮะ หนักจริงๆ จะไปบอลโลกเจอทีมอาเซียนต้องชนะให้ขาด แล้วไปลุ้นชนะทีมอาหรับเกาหลี และก็ญี่ปุ่นกันบ้าง คอมเมนต์ต่อมาครับเวียดนามการันตีเข้ารอบ2ทีมแน่นอนอยู่แล้ว ส่วนไทยการันตีกลับบ้านนอนอย่างแน่นอนอยู่แล้ว คอมเมนต์ต่อมานะฮะ ถ้าอยากประสบความสำเร็จไทยเรานั้นต้องรีบหา 11 ตัวจริงชุดหลักให้เจอโดยเร็วที่สุด มีแทคติกวิธีการเล่นที่ดี มีความสามารถเฉพาะตัวดี ยังไม่พอครับ ความสัมพันธ์ในทีม การเข้าขารู้ใจก็สำคัญเช่นเดียวกัน คอมเมนต์ต่อมาครับ ตอนแรกที่เห็นตารางการแบ่งกลุ่มคิดเลยว่านี่จะเป็นโอกาสที่ดีของทีมชาติไทย แต่สุดท้ายกลายเป็นต้องรู้สึกผิดหวังมากกว่าทุกครั้ง คอมเมนต์ต่อมานะฮะ เราจะก้าวข้ามอาเซียนกลับถอยหลังลงคลอง ล้มเหลวกับโค้ชต่างชาติที่มีแต่ชื่อเสียง แต่ผลงานไม่เหมือนชื่อเสียงเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ 1 ใน 2 กลุ่มนี้ได้เข้ารอบแน่ๆอยู่แล้ว แล้วปัญหาก็คือ 3 และก็ 4 เนี่ยแหละครับ ที่ต้องแข่งกันไปเอเชียนคัพไว้ในรายการเดียวกันเลย ที่ทั้ง 3 กลุ่มนั้นต้องไปคัดกันกับกลุ่มอื่นอีกที ถ้าไทยแพ้มาเลเซีย เท่ากับตกรอบ 2 ถ้วยในรายการเดียวกันเลยนะ บอกได้เลยงานนี้งามไส้อย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะฮะ มีใครอายไหม ผมอายนะ ท่านคนหนึ่งได้กล่าวไว้ คอมเมนต์ต่อมาครับ บอลไทยก้าวไปข้างหน้าอีกระดับหนึ่งแล้ว สมยศคงภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้ เราทุกคนต้องช่วยกันสนับสนุนนายกคนนี้ครับ เยี่ยมเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ วันที่ 15 นี้ไม่มีใครรู้จะชนะมาเลเซียไหม เพราะมาเลเซียนั้นต้องการแต้มเช่นกัน งานนี้หนักแน่นอน คอมเมนต์ต่อมา จะเข้ารอบยังไงครับ เพราะถ้าแพ้ UAE เวียดนามตกรอบได้ เพราะเวียดนามเป็นที่ 2 เหลืออีกแค่ 11 แต้ม ชนะไป 3 เสมอ 2 แพ้ไป 1 คาดกันว่ามีไม่ต่ำกว่า 4 กลุ่มที่คาดกันว่าจะมีแต้มมากกว่า 11 แต้ม หากตัดผลที่ 5 ออก หรือมีทีมที่มี 11 แต้ม ประตูได้เสียอาจจะดีกว่าเวียดนาม ส่วนกลุ่มที่คงตกรอบอาจจะแบ่งกลุ่มเป็นพวกทาจิกิสถาน คีร์กิสถานเนี่ย ผมดูวิกิลิงก์แล้วและคำนวณนะครับ ยังไงก็ไม่เข้ารอบ คอมเมนต์ต่อมานะฮะ อันดับของทางตารางคะแนนในครั้งนี้ UAE อันดับ 1 เวียดนามอันดับ 2 มาเลเซียอันดับ 3 ไทยอันดับ 4 อินโดอันดับ 5 รอดูได้เลยครับ คอมเมนต์ต่อมาครับทำไมเราถึงเดินถอยหลังลงเรื่อยๆครับ วงการฟุตบอลทีมชาติไทยมันไม่ควรจะเป็นแบบนี้ เวียดนามต่อไปคงระดับเดียวกับทางญี่ปุ่นหรือไม่เกาหลีใต้ ทั้งที่ทีมชาติพวกนี้เคยเดินตามหลังเราเศร้าเหลือเกินครับ คอมเมนต์ต่อมานะฮะ อินโดนีเซียได้1คะแนนจากไทย คอมเมนต์ต่อมานะครับ คิดถึงซิโก้ตอนพาทีมชาติไทยเข้าสู่รอบ2ทีมสุดท้าย คอมเมนต์ต่อมานะฮะ การถามหาความรับผิดชอบจะยากหน่อยนะครับในยุคนี้ไม่ว่าจะระดับไหนก็ตามที ง่ายๆเลย ยุคซิโก้ที่ทำให้รูปแบบการเล่นดี และทำให้ต่างชาติกลัวทีมชาติไทย โดยเฉพาะอาเซียน การลาออกของทางโค้ชซิโก้ก็มาจากการกดดันของสมาคมอย่างแน่นอน ผลงานของซิโก้ถูกใจคนไทยแต่ไม่ถูกใจสมาคมที่สั่งโค้ชได้ หรือให้เวลาซิโก้น้อยไป หรือผลงานตกลงก็นึกจะบอกข่าวกดดันทันที แต่ลืมมองตนเองว่าทำอะไรลงไปบ้าง คอมเมนต์ต่อมานะครับ ดูจากผลงานเวียดนามแล้วไทยไม่น่าเลย อีกนานกว่าจะตามเขาทัน นักเตะเรานั้นได้แค่นี้จริงๆ ต่อให้เปลี่ยนโค้ชเปลี่ยนนายกสมาคมจะตามเขาทันหรือเปล่านะ ศูนย์ฝึกยังไม่มีเหมือนเขาเลย คอมเมนต์ต่อมาครับ ทีมชาติไทยขาดทีมเวิร์กเล่นกันยังไม่เข้าขาสักเท่าไหร่นัก และอีกอย่างความฟิตไทยเรานั้นยังไม่ฟิตกว่านี้ครับ ผมดูแล้วยังไม่เต็ม 100% สักเท่าไหร่นัก คอมเมนต์ต่อมาครับเบอร์หนึ่งอาเซียนอย่างแท้จริงเวียดนามเก็บ7แต้มไม่ธรรมดาเลยนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ไทยตอนนี้ที่ 3 ก็อนาถแล้ว ถ้าตกมาอยู่ที่ 4 ยิ่งอาจจะเข้าไปใหญ่ ใจก็สู้ๆกันหน่อยครับ ไทยแลนด์วิ่งหน่อยสิครับ อย่าเดินแบบนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ว่ากันตามตรงนะ ทักษะเขาดูด้อยกว่าไทยด้วยซ้ำไป แต่สิ่งที่ทดแทนได้คือ ทัศนคติ ความใจสู้ และก็มีวินัยมากๆในการเล่น บางจังหวะเรายังแอบเห็นนักเตะไทยเดินทอดน่องกันอยู่เลย คอมเมนต์ต่อมาครับ จริงๆแล้วเนี่ยไทยเราอยู่ในกลุ่มที่ดูแล้วไม่น่าจะยากเลยนะ และถ้าเทียบกับกลุ่มอื่นๆมีแค่อาเซียนด้วยกัน กับอาหรับโผล่มา1แค่นั้น เพราะไม่รู้ว่าสมัยหน้าจะไปเจอกลุ่มเดียวกับทางญี่ปุ่น เกาหลีใต้ จีน ไหนจะพวกอาหรับอีก แถมออสเตรเลียวุ่นวายตายชัก คัดบอลโลกรอบนี้แทนที่จะผ่านเข้ารอบได้แบบสบายๆ กลับจอดซะอย่างนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ หดหู่ใจเหลือเกินเนาะ เกิดเป็นคนไทย การบ้านการเมืองการปกครองก็วุ่นวาย หามาทางกีฬาฟุตบอลที่รัก ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ไม่รักสามัคคีกัน ไม่ร่วมมือกัน ต่างคนต่างทำ ต่างว่าตนนั้นเก่งสุด สุดท้าย ทีมชาติเละเทะไม่ไปไหน อีก 3-4 ปีเรานั้นจะตามเวียดนาม มาเล พม่า และก็ลาวไม่ทันอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมาครับ ไม่มีทีมไหนพา 6 แต้มจากทางอินโดเลย มีแค่ไทยทีมเดียวเท่านั้นที่บอกก้าวข้ามอาเซียน แต่เก็บได้แค่ 4 แต้ม ใครไม่อาย ผมอายครับ และคอมเมนต์สุดท้ายนะผมงานนี้นะฮะธรรมดาถ้าไทยเจอทีมในอาเซียนเราไม่เคยพลาดอยู่แล้วแต่ระยะหลังเวลา 5-6 ปีที่ผ่านมาที่สมยศนั่งนายกสมาคมมานี่สภาพก็อย่างที่เห็นครับบอลไทยเละตุ้มเป๊ะนี่ก็เป็นการดึงคอมเมนต์ส่วนหนึ่งของแฟนฟุตบอลไทยที่ได้เห็นนัดเมื่อวานนี้ที่เวียดนามสามารถเอาชนะมาเลเซียไปได้ 2-1 และก็มาเปรียบเทียบกับทีมชาติไทยของเราที่คะแนนกับทางเวียดนามนั้นห่างกันราวฟ้ากับเหวก็ถือว่างานนี้ไม่น่าเชื่อว่าไทยนั้นจะตกอันดับขนาดนี้ยิ่งถ้านะฮะไทยแพ้มาเลเซียงานนี้เละแน่นอนผมบอกไว้เลย ยังไงก็ฝากติดแฮชแท็กเชียร์ไทยเชียร์ไม่เลิกเชียร์นิชิโนะเชียร์ทีมชาติไทยชุดใหญ่กันด้วยนะครับ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 13 มิถุนายน 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ